สุดแค้นแสนรัก มือนี้เป็นคำขึ้นที่สองแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาใหม่พี่น้องที่บึงเขามามือนี้พร้อมเด้อนะครับทักทายพี่น้องนะครับ ผมสุขุสุคนนะครับมือนี้ดีอกดีใจครับ เป็นตอนจบนะครับหวังว่าพี่น้องจะมีความสุขไปในการแสดงของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณครับผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ทุกๆฝ่ายด้วยบวสิเป็นผู้ปิดทองหลังพระครับ อาจารย์อุบลสายันเศร้าครับอาจารย์จ่อยอุบลราชธานีครับแล้วก็ทีมงานมุมกล่องงามๆไหลสดสวยๆจากทีมงานเถิง Channel อุบลราชธานีเหมือนกันครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานช่างไฟครับบวสิเป็นน้องแม็กน้องแพรนะครับน้องเก้งนะครับน้องมากผู้อยู่เบื้องหลังของอ่าการแสดงต่างๆพร้อมครับ แล้วก็ขอบคุณไปทางโชว์สวยๆบนเวทีแห่งนี้ครับ โดยครูเบลอลังการโชว์ครับ ขอบคุณผู้ปิดทองหลังพระ โดยทีมงานคิสซันแบนอาจารย์สุดหล่อของหมอลำเสียงวิหกครับผม และที่ลืมบ่ได้นะครับบ่ว่าสิเป็นแผนกเสียบขนนะครับพ่อจงแม่พรนะครับ แม่ขั้วทั้งแม่หอยปอกกี้แล้วก็แม่พูนน้ำแล้วก็ขอบคุณ ที่ลืมบ่ได้นะครับ ที่สร้างสีสันในพี่น้อง สร้างความอลังการในค่ำคืนนี้ โดยน้องนางแดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวยหมอลำเสียงวิหกครับ ครับขอบคุณทุกๆฝ่ายขอบคุณนักแสดงนักร้อง ขอบคุณทีมงานตลกครับทีมงานหมอลำนะครับ ที่ร่วมสร้างสีสันในค่ำคืนนี้ และก็ทุกๆคืนที่ผ่านมาครับสร้างรอยยิ้มให้กับพี่กับน้องครับ เอาช่วงนี้ครับขออนุญาตเชิญน้องสาวน้องยูกิเป็นปากกาครับ เป็นช่วงผลงานเพลงครูนะครับ จาก สองพัน ผลงานเพลง
ปาดมาหลายเถอะไอ
จังหวะนี่นะเอ้าตอนนี้หัวจะสามทุ่มตีล่ะ
เอา
เห็นปะ
แม่นค่ะ
หัวจะสามทุ่มตีจาน โอ้เขาเล่นตะเวน
เฮาเลยตะเวน
บ่ตะเวนจังไหนนอล่ำเง่าก็ดอก ฮะ คือเมืองอังสัน <coughs> สีสงสัยแม่บ่ว่าไอ้คือคือจังอันเด็กเสิร์ฟแต่ซุ่มอ่าเขาเอิ้นว่าอิหยังก็ล่ะ ฮะ ซุ่มบ่อยไหม ฮะ
บอย
บอยเออไอ้วาสิบาจังสันละมั้งหัน นิ้วปากประชัดที่สู
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ่าคือบอยล่ะ พี่ไม่เคย พี่ไม่เคยมีเมีย ไม่เคยเสียความบริสุทธิ์เชื่อไหมเชื่อไหมไม่ได้พูดหลอกอำให้ชมงามน้องเจ้าตรอมใจตายเชื่อไหมเชื่อไหม ยัง
คนตอบว่าไม่เชื่อไม่เชื่อเด้
ก็สิคือแม่กุหลาบแล้ว
<laughs>
เอาสวัสดีขออนุญาตลองผลงานเพลงครูครับน้องยุกิเพิ่มประกาศครับฝากพี่ตอนน้องสู้ขู่สู่คนครับ ขอบคุณทุกๆบ้านด้วยนะครับผม ขอบคุณที่จะขอหนีเจ้าไกล
แสนงอนจริงนะผู้ชาย
ก็อยากเล่นตัวกับเขาก่อนทำไมล่ะ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบา
สัญญากระไดว่าสิหอมน้องเบาๆนะ ว่าแต่ให้หอมอีหลีบ่ล่ะ
ไอหอมยี่หลีว่าแต่หอมเบาๆ
เว้าเป็นละเด้คือมือนี่ว่าได้ให้บอกยากเด้
ยันเนียง
ขอหอมแก้มสักนิดขอจุ๊บคือสิบ่มองมน
ไม่เอาน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่าคนดี
อย่าเฝ้าทิ้งสุขก่อนห้ามน้องขอห้ามไว้ก่อนคุณพี่
กอดหน่อยหอมนิดนะคนดีนะ
ขอโน่นขอนี่พูดช้าให้อะไร
เจ้าคงสิบ่ฮักพี่เกียรติคนที่พี่จะขอหนีเจ้าใคร
แสนงอนจริงนะผู้ชาย
ก็อยากเล่นตัวกับเขาก่อนทำไมล่ะ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเมื่อเบาสัญญาได้ไหมจะหอมน้องเมื่อเบาสัญญาได้ไหมจะหอมน้องเมื่อเบา
พี่เคยหอมแรงอยู่หรอยูกิ
เคยอยู่นะ
ก็ขยันมันต่ำดังอยู่เนาะ ขอหอมก่อนแต่งครับพี่น้องครับเอาม้วนกันต่อใน